สวัสดีครับพี่น้อง
สูมื้อนี้หนาวมาอีกว่าชัว
ถูกถูกอยู่ว่าเฮ้ยเองแหล่แหล่ถือเป็นยังไปถูกน้ำบอก
ตัดเครื่องกับพ่อหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย อันนั่ง
ตัดเครื่องดีเลย
ตัดเครื่องแล้วก็ปังบ้าง
แสดง นั่งนี้ว่าอีกซื้อนะว่าลูกความในใจอยู่เบิดคืนตั้งแต่ที่หนึ่งที่สอง
ว่าน้ำมันซีเนี่ยก็ชั่วโมงหนึ่ง มาว่าน้ำเกลก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มันได้ว่าความในใจอีหน่อยสิ
มันถือตัวว่าวบ่วะ ยืนกอดคอกันว่าโอ้อยู่
มันว่าวอย่าง ความในใจเนี่ยกัน
เอาเวลามีงาน เมาเลยว่าโอ้ดิ เว้ย
กูกลับไปบอกความในใจให้อีเมซ้อนพังนั่นแหละแต่ว่าบ่มีเสี่ยวนะ อีเมซ้อนบ่ได้เด้ออีเมซ้อนนี่เด้อ แต่ว่าบ่มีเสี่ยวซ้ำนะมีเสี่ยวผู้เดียวกูซ้ำ
มึงคือว่าแม่ห้ามธรรมดาติใส่แดก
กูว่าอีแม่บ่ได้ธรรมดาเด้อนี่นะกูเลยบ่ว่าในอีแม่ความในใจเนาะเออ
หืม
อืม
ไปกอดข้ออีแม่ว่า
ผิดกันกับผัวบ่ได้ผิดเรื่องใดมึงเอ้ย
ถือตัวว่า
สบายดีพี่น้อง
อยากกัน
บ่มันซี่บ่
ผัวน่ะอยากสีแต่เพิ่นบ่ให้สี
ผิดกัน
อืม
แต่ผิดกัน
เออ เพิ่นว่าเพิ่นเบิดอารมณ์
อืม
ตอนเพิ่นอยากน่ะบ่ได้กินหั้นเด้
อืม
อันนี้ก็ลองว่าพืชแม่อยู่
อืม
นางบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องนั่งในเฮือนนะกายไปก็นั่งอยู่ในเฮือนโจโคอยู่กายมาก็ยังนั่งอยู่
ก็บ่เอิดลงมา
จักเฮ็ดหยัง
แล้วก็เห็น
แล้วว่าแม่สิลงมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ผ่าจนหาโมง
อืม ตอนนี้แม่มาง่วงกินน้ำแล้วนะ
ว่าบ่ได้คุณย
แม่ แม่นั่นแหละแม่ ไก่มาหาลุงกับสวนกูเด้อแต่บ่มาพ่อ
ไปเฮ็ด
อาบน้ำก่อนว่าวะ
เกิดเอ๊ะนั่น ไอ้เท่งนี่เห็นน้องสไลด์เนี่ย
วันนี้ก็มีกินอีกแล้วค่ะ
เห็น น้องวิ่งมาแล้วน้องลื่นล้ม
มีกินอีกแล้วนะคะวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อเลี้ยงทีมงาน มัดข้าวพ่อไลแม่แจ๊กเออพ่อแจ๊กแม่ไลเนาะ
จ้า ไอ้เฮ้ย ไว้กันฉัน
ขอบใจหลายๆเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อแม่
อย่าอย่า
เงินไหลนองทองหลั่งมา ให้มีแต่ความเจริญเจริญเด้อเบิดครอบครัวเพิ่นเนาะ ตอนนี้เจ๊แสดงกำลัง
เลือด กำลังแหล่
ยายก็บ่แยกกะละมังแยกใส่กะละมังเนาะใส่ว่า
หืมน้ำเกลือได้
กะลง
หน้าเขามาเห็นอันนี้อาสามหมอโน้น
โอ้ my god
คนกันหมอสะอาด
แซ่บแบบปีกเป็ด
เห็นอร่อย
พอน้อยตรงตีนนะฮะ
เฮ้ย มันลื่นนะมีแต่พละมันเปียก
เพราะมันบ่เปลี่ยนหรอกแต่ว่า มันเด็กน้อยนี่แต่มัน
มีกินอีกแล้วพี่น้อง กินน้ำกันต้องเห็นน้ำกันเลยค่ะ
แม่เป็นใจดีเนาะ โอ้ย ขอให้หลับให้รวยให้ดีไม่แห้งเด้อ
ผมมีผู้ใหญ่ใจดีผม
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีโอ้ยน้อยจะกินหยังอยู่หยัง จักสิเล่ร่อนอยู่แจ้ใด
คุณนายของร้านก่อน
มีหลายอย่างค่ะปลาแหน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แต่บอกครัวได้เรื่อย
งาม
ฮะ
บ่ได้ออนมาเจ็ดชั่วโมงนี่โทรทางเบอร์เอา
บ่ได้เห็นผัวเยื่อยแต่โดน
โทรมาหาเมียผมมืออะไรนะ
อีซี่เดี๋ยวซี่เดี๋ยวจะไปเกาหลีปลามัน
อืม
ไปกลับมามีผัวใหม่
มันไป
โอ้ยมีผัวเพ้อๆซื่อบ่ มันหาง่ายปานนั้นบ่ผัวนั่น
ง่ายอะไรวะ
คันคนกันซื่อๆน่ะเออคืออยู่
ยากอยู่ในผัวเนาะเทน
อันนั้นเขาบ่ว่าผัวแหละยาย
คู่ซี่บ่
ค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปจบยังสิโทรหาเพิ่นโทรทางเบอร์เอา จักสิติดหรือบ่
โตแต่เวียงแต่เว้นนี่เขาหูเด้น้องเอ้ยไป
เออ
เที่ยง
เตรียม อะไรหมอมินคือบ่มาวะ
อ่ายังบ่ทันมาซะ มื้อนี้คือหนาวนะหนาวแรงอีหลี
กูนอนเทียงหน้านะลมพัดก้นเบิ่งเบิ่ง
มันให้ชาแน่หนากูจะได้เลย
ฮะ
นี่ไงชาแน่หนากูจะได้
นั่นน่ะอย่าง
นี่นะหาคนงานค่ะ
แล้วกูสิหอมแก้มให้ดอก
โอ้ย
คุณแสบหน้าที่สิแม่นจะได้มือจน
มือจะยิก
มือกู มือกูจนงอ
แล้วกูสิหอมแก้มให้ดอกบาดนะ
บ่อยหลายกะเป๊ปซี่ขวดหนึ่งก็ยังขายเนาะอาเนาะ
บริปอย เออน่ากินไปแดกขนาด
วันละเท่าใดยายวันละเท่าใดเกาะ
ฮะ
วันละเท่าใด
สองร้อย
สิให้ผัวมาเกี่ยว
แล้วตื่นทำกับท้องเศร้านะเฮ้ย
ก่อนผัวว่างบ่เนาะ
เออขั้นตื่นทำกับสองเช้า
เลยเวลา
โอ้ยไม่พอค่ำอยู่บ่เขาสิได้จักคน
เอ้าเผื่อเผื่อคนเหาะเนาะ
อืม
อ๋อ
หาบก็แล้วนะบ่อ่านดูนะ
อืม
เอาแบบปีก่อนน่ะเท่าใดก็ยายเจ็ดสิบหรือแปดสิบร้อยพอดีร้อย
อีซุยกับสิโทรหาอีกิ่งกับอีฟ้าให้
ปีก่อนน่ะพอดีร้อยบ่
ปีไหนน่าเหี้ย
เออ
ร้อยคน
เจ็ดสิบ
ก็บอกก็โหเนาะ
บ่แม่นได้อ่าร้อยผู้ใด เจ็ดสิบเดือนใด
ปีใดเหี้ยกูบ่จือ
ตะแดกมึงใส่กูโพสเนี่ยบ่สัก อ้าวก็อ่านหน้าเดียวตะแดกมึงเนี่ยนะ
อืม
เนาะ
โคตรโลด
เจ็ดสิบน่ะนานยายเงิงเจ็ดสิบน่ะ แต่นี่น่าเจ็ดชะเดนั่นร้อย
โหดลีโถ
แล้วยามเช้าเลยบ่เนาะ
อืม ปีกินข้าวในห่มนี่แต่ว่าเหี้ย
เออกินข้าวในโฮมนั่นแหละ
มาปูผ่าตั้งนะแต่ว่า
อืม ปีแล้วอะ แล้วแล้วสินะ
ว่า ความว่า ไปในแม่บริสูพ่อกับแม่ก็บริว่า
อยู่ได้ อยู่ได้
แต่โอ้ย จะมาเอามาไทยบอก ปากสองมาปาก
อืม
จะมาเป็นแนวนะนะ
โอ้ยน้ำเย็นเลยเอ้ย
หอดมือจนเจ็บเบิด
เจ็บมือเลยอ่ะ บ้านซ้ำไอ้อาสักใบหนึ่งเด้อมันสะอาด
สั่งเขามาส่งกระปุ่นมาเอิญนะแต่เศร้าเด้อ ฮะ เออสั่งแล้ว สามสิบโล
เขาไปนอนรถไป อ้าวเว้ย มันถามบ่
อย่าออกไปนอกเด้อก็ยังบิดขาเด้อ
ต้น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 เบิ้ง มีตลกอีกไหม เอามาแสดงโตก่อน
บ่เบิ่งบ่เบิ่ง บ่เบิ่งนะบ่เบิ่ง เออบ่ได้เบิ่งดอก เกี่ยวกับขยะนะ ถุงมาเก็บกับขยะใส่กัน
อยากจามเด้
เออบ่เบิ่งดอกแม่บ่ให้เบิ่งดอก
คันดังยิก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  อยากจาม
เอามันลง
กูไม่ติด
อย่าออกไปกันยังวะ เออ ยัง แค่ฝา คือเพียงดี มันอยากได้อยู่สักคน
หาหาหามาไหมฮะ
มาพี่มาพี่มาทิมขยะมาทิมขยะอย่าเฮ็ด มาทิมขยะ
หนาวห้ามหน้าดอกกู กระโตกอยู่ไหนวะ จะไปสั่นเอาไอ้นี่นะ ใครอ่ะ ปักมอน กับเมีย
มอสกับเมียใหม่
ชื่อเดิม
โอ้โห ไม่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมึงสอนสู้แตงโมกูเลยเด้อ จะได้นะมอส สองแสนป่ะ มาแสนหนึ่งเลย
ยังโม่ยัง
โอ้ยลำถึง
อ๋อ นำมาขายบอก นะ
เออได้จ้า ได้จ้ามาแทกแสนหนึ่ง
จากน้อยเซนหนึ่งนะน้อยกูบ่ซื้อได้
เอา สารเลว
ไปแล้วไปนี่
ได้น้องมอสเอ้ย
ไปแล้ว
โอ้เขามาเบิ่งเอาแล้วนี่
รอได้หน่อยได้
เอามาเบิ่งเอาแล้ว
เอามาให้มัน ฮะ พอป่วยเต้านะ
บ่เฮ้ยเต้น
ฮะ
ลูกชิ้นตีนไก่ห้านะมีพอบ่
นี่
เละ
เอามาอยู่บ่ เอามาอยู่บ่
ลูกศิษย์เออเออเออมาเอิญ กูจัดให้มึงไม่ต้องห่วงเพื่อน กูจะทำอย่างนี้
Thank you
เวลากูกินเนี่ยอย่าไปบอกนะว่ามันไม่มีตีนนะ มอดมาอ่ะนะมอด โทรศัพท์มึงอยู่ไหน ไม่ใช่ว่ากูกินที่หลังแล้วหาตีนไม่เจอนะ
เออเห็นแล้วได้ตักไปให้
มึงต้องมึงต้องพิเศษให้กูนะ
อืม เน้นเน้นตีน
เคสน่ะเขายังสั่งอยู่ยังไม่ได้
มึงว่าน้องไส้มันคืออย่าง
ไป
น้องไส้นะ
มาทุนนะ
ทุนบ่
อีคูนบักทูนบ่
ทุนหรือกับทุน
เออทุนทุน
หล่อบ่
รอบ่
มาดาม ลากกระซ่าไม่อ่านเด้อนี่
หล่อบ้าสิติดต่อไปเด้อเคยนี่
รอรอโอ้ได้เลยปั๊บซิปนี่แหละ
คะแนนดูได้
เออดูเลยผม
กระซ่าไม่อ่าน
อ่ะ
ไปซ้ำไป
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเก็บไว้กับสมีจ้า ถ้าเบิ่งบัตรกินพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มึงจมอะไรเอ้ย
ถ้าเบิ่งบัตรกินเด้อพี่น้องเด้อ
จมอะไรคะ
ข้างแหน่กูติดต่อเอาน้องชายบอกว่าเราเป็นลูกเคย
โอ้ยมันดูมันยังไง
ดูได้ผลนี่
โอ้ยสามเคยแล้วหันก็ได้อุ้ย
ตกลงกูเสียบักโดเรือบักกันทุนบ่
ไปสิดู
ลูกสาวเลยผัวสองบ่สู
ลูกมึงมีสองกีเหรอ ถึงจะเอาสองผัวน่ะ
มึงคิดว่า
สร้าง
มึงคิดว่าแม่ใหญ่สอนบอก
สร้างเนาะ ได้แนวอีแม่ซอดโอ้ยแม่ซอด
แต่แท้อีเมซอนเลยอีเมซอนพาร้านเที่ยว
แม่มันหันผ้าเคี้ยวมาว่า
แม่นบ่
เออเอา